สบายดีทุกคนเนาะที่มาดูคลิปข่อยเนาะ มื้อนี้ข่อยสิมาเล่น ออกกำลังกายคือเก่าเนาะ สิเล่น ถ้าเล่นหน้าแขนเนาะ อันนี้สมมุติเนาะ สมมุติอันนี้แหละตารางออกกำลังกายข่อยเองเนาะ เล่นหน้าแขนเลยก็ สิเล่นท่าสควอตคือท่าที่สองเนาะท่าที่หนึ่งนี่ หน้าแขนนี่ เล่นดับเบิลเนาะ แล้วก็สควอต ที่สองสควอตที่สามดึงคอเนาะ ที่สี่ก็สิใช้ดัมเบลเล่น ไหล่เนาะด้านล่างเนาะด้านล่างเนาะ สิเล่นห้าท่าเนาะทุกคนเนาะ ก็คือโฮโต้ลินทองด้านข้าง เนาะเดี๋ยวดูกันไปเนาะ สิเล่นท่าละสามเซตเลยทุกคน ทองด้านข้างก็สิโฮโต้ลินเนาะแล้วคือบอลโฮโต้เนาะแบบนี้บ่ฮู้ชื่อท่าว่าชื่อท่าหยังเนาะแบบ ก็ดูไปเนาะไปฮู้ก็ บอกได้เนาะ เม่นบอกได้ เดี๋ยวมาเริ่มท่าแรกกันเลยบ่เสียเวลาเนาะ คือเก่าเนาะคือเรื่องงานของมัน ดัมเบลเนาะลูกละห้ากิโลเนาะ สามเซตเลยทุกคน เดี๋ยวจัดไปเลย เล่นอยู่ไป ก็แล้วไปเสียแรงเลยทุกคน พักแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะเซตที่สอง ก็เลยไปชอบเซตเลยทุกคนเริ่มกันอันนี้นะเซตสุดท้ายเนาะ ท่าแรก แล้วไปเนาะสามเซต เดี๋ยวมาต่อท่าที่สองกันเลยเนาะทุกคน ท่าสควอตเนาะไปสิเล่น สามเซตเลยเด้ เล่นสามเซตเนาะเซตละ สิบห้าครั้ง หรือว่าสิบสี่ครั้ง ทำอะไรก็สิบสองครั้งเนาะเดี๋ยวดูกันเนาะ ห้าสิบกิโลเอ่อห้าสิบแปดกิโลกรัมเนาะ เดี๋ยวจะไปเลยเซตแรกเนาะ เซตแรกนะจะไปเลย แล้วไปเสียแรงเนาะ มันก็นั่งอยู่เนาะห้าสิบแปดกิโลกรัม แต่ค่อยเล่นได้อยู่เนาะสบายอยู่ มาต่อกันเลยเนาะ เซตที่สอง ก็แล้วไปเซตที่สามทุกคน เออเซตที่สอง เอาผิดเลยนี่ ท่าที่สองเนาะเซตที่สอง ในสิบสี่ห้าสิบห้าครั้งเลยเนาะบัวกันนับถึงหรือเปล่า เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะทุกคนเนาะ เซตสุดท้ายเนาะท่าสควอต เดี๋ยวไปสามเซนเนาะ ก็เลยไปสามสิบข้อเนาะ ก็จะเรียนสามเซนเนาะสามสิบข้อเดี๋ยวไปต่อกัน ขายังเนาะไป ดึงคอเนาะเดี๋ยวไปดึงคอเนาะ แป๊บนึงเดี๋ยวไปดึงคอกันต่อเลยนะทุกคนเนาะ หกเซนเนาะ หกเซนก็ ประมาณสี่สิบกว่าครั้งเนาะหรือห้าสิบครั้งเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ เซตแรกเนาะได้สิบครั้ง พักแป๊บนึงเนาะแล้วก็ ทำจนกว่าจะถึงหกเซนเนาะ เป้าหมายคือเนาะ เวลาเราออกกำลังกายเนาะเราต้องมีเป้าหมายเนาะแบบ ที่ทำกี่ครั้งเนาะก็ตั้งเป้าหมายไว้เองเนาะแบบนี้เนาะ เอาที่ร่างกายเราแบบ ทำได้เนาะแบบนี้เนาะ พักแป๊บนึง ก็แล้วไปเนาะหกเซนเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้อยู่ประมาณสี่สิบกว่าครั้งเนาะ เดี๋ยวมาเล่นล้างแขนเนาะ ใบอันนี้ไล่ด้านล่างเนาะ ได้พักนึง เออทาที่หาเลยเนาะ ทาเลนล้างแขนเนาะนี่เนาะดับเบิลไว้เนาะ จะเล่นสามเซตเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาดูเซตแรกเนาะ จะยืดเลน ยืดเลนเนาะทาดิ
บัวเดี๋ยวก่อนไปเล่นนี่ไปกัน
แล้วไปเซตแรกเนาะฝากกันหนึ่ง เอาไทยอันนี้เซตที่สองเลยเนาะ
ไปซ้อน เส้นซ้อน
เดี๋ยวมาทำเซตสุดท้ายกันเลยเนาะทุกคนเนาะทาเลยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนไปเล่นนะ โอกาสไปเล่นนะ
แล้วไปเนาะสามเซต เดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวพักแป๊บนึงเนาะ แล้วก็เล่นถอดรันช้างเนาะเดี๋ยวสิบเอ็ดหนึ่งเนาะแป๊บนึงเดี๋ยวมาต่อกันทางถ่ายเลยเนาะเนาะถ่ายเลนหน้าทองเนาะ จะเล่นทองด้านค้างเนาะ ถ่ายเดียวก็เล่นเป็นประจำเหมือนกันเนาะ สามวันต่ออันนั้นสัปดาห์เนาะก็เล่นถ่ายนี้เนาะ จะทำสี่เซตเนาะ ก็คือคางละสองเซตเนาะเล่นที่ละคางไปแบบนี้ มาเลยกัน
เสร็จแล้ว ให้มันต่อยนะเดี๋ยวต่อย
แล้วไปเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวพักกันหนึ่งเนาะพักสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวต่อเซตที่สองเนาะเล่นที่ราคาเนาะเมื่อกี้เขาเล่นทางซ้ายเนาะมาเล่นทางขวาอีกเนาะ แล้วไปน้ำสองเซต เลือกทางละสองทางละเซตเนาะ เลือกต่อเซตที่สามเนาะ เอาแบบนี้บ้าง
พี่ต่อเนี่ย
ก็ได้ไปสามเซตเนาะก็จะทำเซตแหละ สิบสองสิบสามครั้งเนาะ เดี๋ยวมาทำกันเลยเนาะเซตสุดท้ายเนาะ ท้ายสุดท้าย
ก็คือสองทางนี้นะ ตรงนี้นะ
ก็แล้วไปเนาะทุกคนเนาะ พอเล่นได้ ทาละสามเซตเนาะทุกคนเนาะ ก็ หาทาเนาะ ครบทาละสามเซตเลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งสองคอยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะ ไป <laughs> โยโดโดโด